เด็กหนุ่มผู้มีสัญลักษณ์แห่งความรู้ และมักจะพกโน้ตบุ๊กคู่ใจเอาไว้ข้างกายเสมอ วันนี้ SAITAME ขอนำเสนอเรื่องราวของอิซึมิ โคจิโร่ SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ โคจิโร่นั้นก้าวเข้าสู่โลกดิจิมอนครั้งแรก ในตอนที่เขานั้นเรียนอยู่ชั้นป .4 โดยดิจิมอนคู่หูของเขาก็คือเทนโตมอน โคจิโร่นั้นเป็นเด็กที่เก่งคอมพิวเตอร์ โดยเรานั้นจะเห็นเขาพกคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กติดตัวไว้เสมอ ซึ่งเขานั้นถือได้ว่าเป็นมันสมองของกลุ่มเด็กที่ถูกเลือกเลยก็ว่าได้ เพราะเขาเป็นเด็กที่ฉลาดและคอยช่วยเหลือเพื่อนๆอยู่เสมอ โคจิโร่นั้นอาศัยอยู่กับเพื่อนของพ่อแม่เขา ซึ่งก็เปรียบเสมือนกับพ่อแม่แท้ๆของเขานั่นแหละ โดยเนื่องจากพ่อแม่แท้ๆของเขานั้นเสียชีวิตไปด้วยอุบัติเหตุตั้งแต่เขายังเด็ก จึงทำให้เพื่อนของพ่อแม่เขานั้นรับเขามาเลี้ยง โคจิโร่นั้นเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นเรื่องต่างๆในโลกดิจิตอล โดยจะมีตอนที่เขานั้นได้แอบเข้าไปในเครื่องปฏิกรณ์ภายในโรงงานของแอนโดมอน และได้ทำการ backup ข้อมูลของดิจิโมเอาไว้ ทำให้เขานั้นเข้าใจตัวหนังสือที่มีอยู่มากมาย และแผนที่ของเกาะไฟต่อมาโคจิโร่ซึ่งอยากศึกษาให้ได้มากกว่านี้ จึงได้ทำการค้นหาเกนไนเพื่อจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในช่วงหลังจากที่ออกมาจากเกาะไฟแล้ว และเพราะความอยากรู้อยากเห็นของเขานั้น จึงทำให้สัญลักษณ์ประจำตัวของเขาเปล่งประกายขึ้นมาได้นั่นเองก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวของอิซึมิ โคจิโร่ที่เราหยิบมาเล่ากันในวันนี้ขาดตกอะไรไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยไหนใครที่ชอบโคจิโร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันล่ะสำหรับใครที่คิดถึงการ์ตูนเรื่องนี้ก็สามารถไปหารับชมได้ตามลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ SAITAME ในทุกช่องทางด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ